โอเคนะครับและขอกล่าวที่ท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับนะขอสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผมเย้ฮูฮูเลยครับวันนั้นก็คือแล้วสเกม Minecraft เช่นเคยได้วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft กงล้ออีกแล้วเองอ่า คือวันนี้ก็มาอยู่กับคุณข้าวอีกแล้วนะครับผมเย่
สวัสดีครับผม
ครับผม
เออดี
เออซึ่งในวันนี้นะครับผมนะเราจะมาสุ่มกงล้อกันในเรื่องเรื่องอะไรฮะ
อะ Solo Leveling อีกไหมล่ะ
อ่าโอเคเอ้ยไม่ใช่นะนี่มาขนาดนี้แล้วนะครับผมก็ต้องเป็นไททันนะผมมันเขียนบอกขนาดนี้นะครับนะโดยกติกานะครับผมมันก็เหมือนเดิมนะเราเราจะแข่งกันหมดสี่รอบนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มไททันมาสู้กันเองนั่นเองอ่าซึ่งจะได้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะอันนี้ต้องอยู่ที่ดวงแล้วนะครับผมคุณคิดว่าคุณมั่นใจว่าชนะผมได้กี่เปอร์เซ็นต์นะวันนี้
โอเค อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหมันมากนะแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันราวที่หนึ่งกันเลย โอเคผมมันเริ่มกันจากราวแรกนะครับผมซึ่งเอาเป็นว่าผมจะให้คุณข้าวสุ่มก่อนแล้วกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะอ่ะคุณพร้อมยัง
โอเคครับผมมีอยู่ห้า
โอเคพร้อมแล้ว
ตัวนะครับโอเค
เอ้มีห้าตัวไปเลยนะอย่าไปกลัว
ถ้าได้คาร์ดขึ้นมานี่ทำไงครับ มีปืนติดให้ไหม
ไม่มีครับ
โอเค ไม่น่าพูดเลย
ไม่มีครับผมอันนี้คุณต้องใช้
<laughs>
ความสามารถของคุณเองนะครับผมนี่เรียบร้อยเอา
โอ้โฮ พีกจังนะครับผมคนนี้
ไปแล้วครับหนึ่งนะฮะเป็นคาร์ดฮะโอเคตามผมแล้วนะ
เออ โอเค
มา ดูดีจะได้ตัวอะไรนะมีโอกาสที่ตัวจะซ้ำกันนะแต่ไม่น่าซ้ำนะเป็น
<laughs> เยอะ โอ
โอ้โหได้หกสิบเวล
เค ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็
อามินเอง
อาจจะได้อยู่แหละนะฮะก็ ไปดูในเกมแล้วกันโอเคผมมาอยู่ในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับผมและนี่ครับผมอ่า
โอเค ครับผม
สวัสดีครับคุณคุณคิดว่าอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมว่า
<chuckles> ร้อยเปอร์เซ็นต์
เรามาเริ่มกันจากราวแรกเลยดีกว่านะคุณพร้อมยัง
โอเค ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้ว เอาเลยเอา
อ่าคุณแปลก่อนเลยให้คุณแปลก่อนเลย
โอเค หนึ่ง สอง สาม
นี่วิ่งใหญ่นะ วิ่งใหญ่อยู่นะโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ยใจใจใจตกใจ
ดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมอา โอเค
ขออนุญาตแปลงครับผมแต่ถ้าหกสิบเมตรนี่เอ้า
เอาครับ
ผิดตัวผิดตัวโอเคผมเอาใหม่นะเมื่อกี้อ่าผิดพลาดเทคนิคเล็กน้อยนะครับแต่มาแปลงแล้วเลยนี่มาแล้วครับผมโอ้โห
อา นิดหน่อย
อยู่ไหนไม่รู้มองแทบไม่เห็นบอกเลย
โอ้
มองแทบไม่เห็นเลยนะครับผม
ไหนวะ <laughs>
ไม่พร้อมต้องพร้อมแล้วเอาถ้าพร้อมแล้วไปเลยเร็วเลยโอเคเดี๋ยวนี้มา
พร้อมแล้วก็ได้ เริ่มเลย
มาเข้ามาเข้ามาเลยนี่
<chuckles> มันตีไม่โดนเลยอะ อา
นี่นี่มามาเออผมผมขอเตะนะผมจะทำการเตะนะครับผม
โอ้ โอ้ คือ Hitbox อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ประมาณตูดอ่ะเออเตะ
<chuckles> จะตียังไงวะ
อุ้ย ทืบทีนี่แบบโคตรแรงนะ
ปีนแล้วอะ
มานี่ทีเดียวพอนะฮะ
ตายเลยทีนี้ ตาย
โอ้โคตรโกงอ่ะแม่งโกงไปปะวะ
โกงไปหรือเปล่า
เออก็นั่นแหละครับผมอยู่อยู่ที่ดวงนะก็โอเคตอนแรกครับผมถือว่าผมชนะไปเลยก่อนนะครับผมชิวๆนะฮะ
โอเค
<laughs> ก็นี้ก็เร็วเกิน
ประหยัดเวลาเหรอวะคุณตัง
ไปเดี๋ยวไปดูเราต่อไปเลยโอเคครับผมมาต่อกันในราวที่สองเลยแล้วกันนะครับผมคือด้วยความสงสารข้าวนะเดี๋ยวผมจะเอาคนสอดแล้วกันนะ
อ๋อ คือกลัวว่างั้นเถอะ
ไม่ใช
คือถ้าโดน่บ้างนี่จะ
คือมันโกงเกินไงอ่ะผมจะให้คนแพ้สุ่มก่อนคุณข้าวสุ่มก่อนเหมือนเดิมแล้วกันนะไปไปเลยแล้วกันนะอ่ามีตัวอะไรอยากได้อีกไหม
เอาเลยๆมา อย่า
โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเอาอีกรอบไป อันนี้ของจริงนะเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
โอเคโอเคโอเคดูใหม่ดูใหม่ดูดูดู
ก็
A few moments later.
อ่ะโอเคอีกรอบแล้วกันนะเมื่อกี้พลาดไปหน่อยนะฮะมีมีตัวอะไรอยากได้อีกไหม
โอเค จริงๆก็ชอบ reiner นะอ่าไป
เออไปเลยแล้วกันฮะไปเลยแล้วกัน ไปสุ่มเลยตัวนี้มาแล้วก็เป็น
ก็ชอบ reiner อ่ะ
เป็น <laughs> โอ้โห reiner ผมแหมนึกว่าเป็นคาร์ดอีกแล้ว
อาร์โมเนี่ยไม่ใช่อาร์เมอร์นะโม
เขียนผิดนะเขียนผิดนะต่อนะต่อมาตามผมแล้วนะไป
มาครับอาร์โมไททันเวีย
คือสุ่มเป็นตัวอะไรเนี่ยจะได้คาร์ดปะวะไม่เอาได้ไหมตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คาร์ดได้ไหมเฮ้ยอย่าบอกว่าเป็น
เอาบีนมาแล้วเอ้ย
โอ้โหทันสัตว์ป่าผมหาเลยเว้ย
โอเค เอาละ
หาเว้ยเดือดเดือด
ตามเนื้อเรื่องหรือเปล่า
เดือดเดือดเลยนะฮะผมไม่ตามเนื้อเรื่องนี้ผมชนะหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลย
อ่า
โอเคผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็มีพืลังของไททันกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่มาสู้กันข้างนอกดีกว่านะไป
อ ม โอเค นี่ที่ไหนเนี่ยสวยจัง
อยู่ข้างนอกกำแพงนะครับผมด้านนอกกำแพง
อ๋อ
มาเอาว่าคุณข้าวแปลงก่อนเลยกันนะฮะไป
โอเค ไปเอาเป็นว่าตามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
นี่อุ้ย โอ้ตัวใหญ่มากนะฮะนี่มาดูผมบ้างดีกว่านะครับผม
มาแล้วดูหน่อยดูหน่อย
let's go แล้วสปา นี่
เฮ้ยเอา
อย่าให้มีครั้งที่สามโอเคครับผมมาแปลงเลยปุ๊บ แล้วก็ นี่ มาแล้วผมไททันสัตว์ป่านะฮะนี
อ๋อ่มีหลอดเลือดขึ้นให้ข้างบนด้วยนะเนี่ย
ใช่มีหารถข้างบนด้วยไงอ่าโอ้ยวิ่งมาช้าเลยเหรอโอเคคุณพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังอ่ะ
วิ่งช็อต โอเคพร้อมยัง
โอเคพร้อมแล้วใช่ไหมฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็หนึ่งเริ่มเลยขอคำรามก่อนแล้วตัวนี้มาคำรามก่อนแล้วก็โยน
หินเหรอ
ทุ่มแม่งโอ้โหทุ่มไม่โดนโอ้โหทุ่มไม่โดน
เฮ้ย เอ้ย
โอ้ใจเย็นใจเย็นขอตบผมตบนะตบนะโอ้ยมันตบนะ
เออนี่ไงกู ขออนุญาตชนนี่ไง ต่อยนะ
ตบ
ง้างนะ
ตบนี่ครับผมโอ้ยเดือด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 
ขออนุญาตจับ
ตบหมดโอ้โห
จับทุ่ม
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เจ็บพี่
โอ้แต่มันไม่เข้าแล้วได้มั้ยเออใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น
ไป เลือเกราะเอ้ย
game set
เอ้ย
นี
เอ้ย
่ระเบิดไปดิอุ้ยขาดไปครึ่งนึงเลยนะมาคือหาคงหาคีอะไรหาคงหาคีอะไร
โอ้ย โอ้ จัด
โอ้โอ้โอ้โหพุ่งมันพุ่งพุ่งว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบหินก่อนนะหยิบหินก่อนนี่หยิบหินแล้วก็
ไป ให้ไกล เฮ้ย
game set
อย่า
ตูม
อย่า
นี่โดนไปดิหุ้ยหุ้ย
โอ้ โหเจ็บนะเนี่ย
เจ็บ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 มานี่มานี่
อะไรอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 มานี่จะไปไหนจะหนีจะหนีไปไหนนี่อุ้ยเต็ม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 ดิเต็มเต็มดิ
เออ เจ็บอยู่
เต็มเต็มเต็มดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนอัดว่ะตบมาตบ
กัดกัด กัดกัด ไท
มานี่
ไททันไม่เปราะ
มานี่แล้วก็ นี่เปาะหรือเปล่าอุ้ยนี่ขบวน
ต่อยต่อยต่อย
ระเบิดอีกรอบนึงอุ้ย
โอ้ ต่อย
อุ้ยเกือบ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 เนี่ย
อ๋อเลือดมัน regen ได้นะเนี่ยด้วยความเป็นว่าไททัน
ใช่แล้วเรื่องมัน regen ได้แล้วแต่แล้วไงอุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็น
อ๋อนี่ไง ต่อยอ่า
ใจเย็นไอ้หนุ่มนี่อุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยนิดเดียวนะตอนนี้
เจ็บนะ นี่ไง
เออก็ผิด
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า
ไปแล้วเรียบร้อย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเลย
สวัสดีครับผมเป็น reiner
โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่สองนะก็แน่นอนนะครับผมนะว่าผมชนะไปนั่นเองนะนี่เนี่ยเป็นไงนั่งยองรอเลยนี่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 เดินในวงเดินในวงเออนี่แหละสวย
โอเค เอาเฮ้ย่
นี กินแม่งเลย
อย่างนั้นได้เลย อาแต่ตกมาอยู่ดี
โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะไปเดี๋ยวไปต่อกันรอบที่สามเลย โอเคผมมาต่อกันรอบที่สามเลยนะครับผมมารอบที่สามแล้วนะตอนนี้ผมชนะไปสองแล้วนะรอบนี้นะครับผมจะให้คุณแพ้สุ่มก่อนอีกแล้วนะครับผมก็คือคุณข้าวอีกแล้วนะ
โอเค เออ อา โอเคๆได้
เอ้แต่ไททันตัวตัวไม่ออกเลยนะไปไปเลยแล้วกันนะ
มาดูกัน
โอเคตอนนี้หมุนมาแล้วไททันขาดอีกหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่จะบอกเลยว่า
แต
โอ้โห่ เต็มเต็ม
นี้ผม
เอาแล้วไง
ขอรับบทเป็นพระเอก
เอาแล้วไงผมขอเป็นตัวเล็กไม่ได้นะครับผมที่ไม่ใช่ตัวนั้นนะฮะเราจะไม่พูดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเป็นการหาดิเครดิตนะฮะไปดูเลยแล้วกัน
<chuckles> อ้อ <chuckles>
<laughs> จะขับดิไปตัวนี้มาแล้วก็เป็น
<chuckles> พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิพี่
เป็นอืม
โอเค ชัดเจน
ชัดเจนนะครับ
พี่ก็ลองมาอยู่ในจุดที่ผมอยู่ดูบ้างดิครับ
เออโอเคครับผมนะไททันเกวียนนะครับเออท่านเกวียนไททันเกวียนเหรอวะไปเดี๋ยวดูในเกมเลย
เกลีย
โอเคผมอยู่ในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะนี่ผมได้พลังของไททันเกวียนมาแล้วนะครับจริงๆเนี่ยไททันเกวียนเนี่ยเขาสามารถแบบเขาเรียกว่าไงใส่ปืนได้ใส่เกราะได้นะครับแต่ว่ามันต้องมีสองคนไงเออแต่ตอนนี้เรามาคนเดียวนะครับผมก็อ่ะไม่เป็นไรนะโอเคผมมาคุณพร้อมยังเล่าแปลงเลยแล้วกันนะไม่เป็นการเสียเวลานะ
สามารถ อ๋อ โอเคเชิญ
เอ้ย นี่โอ้โหท่านเกวียน ก็อืมก็ก็เกวียนสมชื่อนะถึงแม้มันจะเตี้ยไปหน่อยก็เถอะนะไปเลยนี่
มาแล้ว
นี่อุ้ยเอเวนมาแล้วนี่ ผมจะเอาอะไรไป
โอ๊ยมีเสียงร้องด้วยนะ
มาไม่รู้ว่าต้องเสียงแล้วมาโอเคพร้อมยัง
ลองแล้วกัน
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มเลยเดี๋ยวนี้
ง้าง เตะ
หนีมาดิ
เตะ
อุ้ยโอ้โหกัดกัดเข้าอ่ะกัดเข้าอ่ะเอาเว้ยเอาเว้ยมาดิมากัดเข้าเว้ยกัดเข้าเว้ยมามาดิดูถูกดูถูกเหรอดูถูกเหรอดูถูกเหรอดิ
เตะ เฮ้ย ๆ ๆ กัดแรงจังอะเฮ้ย เฮ้ย ๆ ๆ ๆ โอ๊ย ๆหัวขาด โอ๊
ดิ
ย ๆ ๆๆโอ๊ย
มามาดิ มาดิมาดิอุ้ยผมกัดกัดไม่โดน
เออ เตะ เตะ
กัดไม่โดนดีนี่โดนโดนอยู่โดนอยู่เฮ้ยโอ้โห
เตะ ไอ้เหี้ย เตะ โอ้ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรนี่ ขยี้ให้ด้วยนี่ ซ้ำเลยซ้ำเลย
แหมนิดเดียวนะเกือบแล้วนะครับผมนะเกือบชนะ
ไม่เกือบนะ ไม่เกือบนะ ไม่เกือบนะ
ก็เออก็ถือว่าเฮ้ยมันก็โกงอยู่นะเอาจริงมันก็แบบกัดได้ไงถึงแม้มันจะติดแค่อย่างเดียวคือมันเตี้ยไปหน่อยแค่นั้นเอง
พี่เกือบอยู่คนเดียวนะ โอ้โฮเมื่อกี้ ก็ติดอย่างเดียว เมื่อกี้ผมเจอ หกสิบ เมตร <chuckles> ก็แค่นั้นแหละ
<laughs> เฮ้ยว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตาสุดท้ายเลยโอเคครับผมนั้นและมาตาสุดท้ายเราที่สี่แล้วกันนะครับผมซึ่งรอบนี้นะครับผมนะจะเหลือแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมก็คือ
อาร์เมอร์
กับ Attack นั่นเองอ่าเขาเรียกว่าเป็นแบบ
พระเอกกับตัวร้าย
เอ๊ะเขาเรียกว่าเป็นผู้ผู้ปรับนะครับผมนะผู้ปรับผู้ปรับ
นะครับผม ส่วนใครเป็นใคร ใครเป็นพระเอก
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครเป็นตัวร้าย
อันนี้ใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับผม
โอเคครับ
ก็โอเคฮะมาเดี๋ยวเมื่อกี้ผมแพ้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มก่อนแล้วกันนะครับถ้าผมสุ่มได้ตัวไหนคุณข้าวก็ต้องได้อีกตัวนั่นเองไป
โอเคครับผม
let's go เวลา
ได้
โอ้โหจะนี้หมุนมาขอเป็นตัวดีๆหน่อยได้ไหมแล้วเป็น
อันนี้โปเกบอลเปล่าครับเนี่ย อาร์เมอร์นั่นเอ
โอ้โหเป็นอาร์เมอร์ว่ะ
ง
อาร์เมอร์ก็อาร์เมอร์นะ
เบื่อเบื่ออาร์เมอร์แล้วเล่นไปแล้ว
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นะครับผมไปไปดูในเกมเลย
โอเค โอเค
อ่ะโอเคผมอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่เราสุดท้ายนี่เองนะแน่นอนนะครับผมว่าผมเป็นอาร์เมอร์
เฮ้ยผมขอเกือบแปลงร่างไปแล้ว
นี่รวดเร็วเลยครับไปแปลงด้วยแปลงด้วยด้วยนี่มันไม่เคยตรงเลยเว้ยอ่ะโอเคอันนี้ของจริงแล้วไปแปลงเลยปึ๊บนี่มาแล้วอาโมไททันนั่นเองนะ
เอ๊ะ
มารอบนี้ฮะตัดสิน
นี่มีเสียงคำราม
ตัดสินนะอ่ะคำรามด้วยนี่คำรามด้วยหนึ่งทีนะพอแล้วใช่ไหมโอเคพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
เย้ โอเคพร้อม เฮ้ย
เลยวิ่งใส่ก่อนเลยแล้วกันนะนี่นี่ขออนุญาตชนชนนี่ชนก่อนเลยชนชนก่อนเปิดก่อนได้เปรียบแล้วก็ต่อยต่อยนี่
โอ้โอ๊ยต่อย ต่อย โอ้ โอ้เจ็บ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีกระเด็นตรงน้ำกระเด็นมีกระเด็นอุ้ยมาดิมาดิมา
โอ๊ยทำไมมันสู้ไม่ได้เลยวะ โอ๊ย แล้ว Eren มันจะสู้ยังไง
มา
มันไม่มีหิน ไอ้นี่อะ เฮ้ย อย่าจับผม ฮึบ
นี่ระเบิดไประเบิดไปมาดิมาดิ
ต่อย โอ้ นี่ไงลงน้ำเลยแล้วกัน
มาดิ ไม่สนไม่สนโอ้กัดเหรอกัดเหรอไม่เจ็บไม่เจ็บว่ะไม่เจ็บต่อยครับผมไม่เจ็บก็ต่อยนี่นี่สันรัวๆโอ้โห
โอ้ ไม่เข้าด้วยโอ้ โอ้โอ้ โอ๊ย โอ้ โอ้
โอ้โหเจ็บมากโอ้โหเรียบร้อย
โอ๊ย นี่มัน Eren ร่าง nerf โอ้
ไปซะแล้ว
Eren ร่าง nerf จัด โอ้โฮ
ไปซะแล้วเอเลนนะ
ต่อยไม่เข้าเลยล่ะ
ก็คือท่านก่อนไงเออจะไปสู้เลยท่านก่อนได้ละนี่นี่อู่นั่งได้ด้วยนะนี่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 เฮ้ยวะขึ้นมาขึ้นมา
อะ ไหนครับ
นี
อืมตามนั้น
่ หินแม่ง <laughs> หินแม่งเลย
<chuckles>
แล้วก็
อ๋อ
โอเคครับผมนะก็เรียบร้อยผมเราที่สี่นะก็ผมชนะอีกแล้ว
อ๋อนี่ไงนั่งอยู่เนี่ย นั่งอยู่ในน้ำเนี่ยนั่งในน้ำอยู่เลย
อ๋อนั่นเลยนะ เออผมก็ชนะอีกแล้วนะครับผมชิวๆนะฮะเออก็นั่นแหละครับแล้วก็รู้อยู่นะว่าว่าว่าคลิปในวันนี้ใครชนะ
สวัสดีครับ โอเคครับตัวพี่โกง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้เป็นกันบ้างนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้ผมไปหมุนกองล้อเรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับที่ผมต้องไม่สิ่งขอบคุณค่าขอตัวไปก่อนด้วยกันเจ้าใจกันเลยแล้วก็สกายเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการไปด้วยเดี๋ยวครับไปเจอกันใหม่สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีเฮ้ย
bye bye ดีโอ้โหไม่ฆ่าไททันอย่างนี้ก็อ้าว
ไปแล้ว
ไม่แปลงเว้ย
บินหนี